ถึงครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เรามาเจอถ้ำที่ที่เราคาดไว้ว่าจะมาสำรวจ นี่ครับมันจะมีหิน มีเสาสองต้นปากถ้ำนะครับ มีเสาสองต้นแล้วก็มีหินงอกหินย้อยสวยงามมากเนี่ยครับอะไรนะปากปล่องถ้ำปิยะที่ที่เป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างด้านหลังนี้ก็ ลมมันจะเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็จะทะลุออกข้างล่างเย็นสบายเรียกว่าสมัยก่อนเรียกว่าถ้ำลมเขาเรียกถ้ำลม แบบนี้พอลมมันเข้าทางนี้แล้วก็ลงล่าง เย็นสบายครับข้างใน นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการคือมาสำรวจตรงนี้แหละครับ
อ๋อเป็นหิน
หินงอกหินย้อยสวยงามครับ
สวยงาม
เป็นได้ไหม
โอ้อันนี้อนาคตอะอะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือเปล่า ถ้ามันย่อยลงมา
เออถ้ามันย่อยลงมา ก็อีกหลายอีกล้านปีอยู่ ข้างใน มีอะไร ซอกนี่ อันนั้นเป็นซอกแล้วนั่นนะ เนี่ย
หืม
มันเป็นซอกข้างในนะ แล้วนี่ก็เสาศิลาใช่ไหม นี่นี่นี่
หืม
นี่เสา นี่เสาอย่างนี้นะ
โอ้ลงแว่นมัน <laughs> เป็นก่อน ได้บ่ได้บ่
โอ้มองนี่เป็นนั่งสมาธิดีใช่ไหม โอเค เนี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยละเออ
ยัง
เดี๋ยวจะถ่ายออกไปอันนึงมันมันเป็นแจ้งแจ้ง มันแจ้งอยู่ในความมืดอ่ะ สวย
โอ้ย
อืมสุดยอด เดินไปแล้วมันมีต้นหมากหางนกยูงขวางอยู่ เออ อู้โบราณมองอีกมองนั่งเงาเท่
มองข้างขาวออกว่ามั้ง
เนี่ย
ที่ข้างข้างขาว
ลังมันน่ะโมเฮลังนกนางแอ่นวะเนี่ย
อ๋อ ที่มันบินออกมา
ฮะ หางนกนางแอ่นที่เป็นดินที่มันอ่อนนุ่มแบบเขาเห็นอยู่ทำ นั่นนะนั่นนะ สวย แค่ขี่เกียร์เนี่ยมุนๆเนี่ย ที่เขาอันนั้น มีตั้งข่าว
หืมเหี้ยหืม
สวยสวยแปลกตาดี ยิ่ง สำรวจยิ่งเจอของแปลกๆใหม่ๆเรื่อยๆเลยเรา โอ้เนี่ย โอ้นุ่มนุ่มนุ่มหมดเนี่ย
อืม
ปะ โอ้ถูก
เขี่ยขี่ปะ
ขี่เกียร์นะ
อีเหี้ย
เอา เอาใส่นั่นบ่ เอาใส่ผักบ่ฟ้าเอาใส่ยัง
<laughs>
ขี้เกียร์นะ ย้อนแสง
ถึงไหนแล้วหรือลง ไม่ไปแล้ว อันนี้ต้อง ต้องปีนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับนี่ ต้องปีนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งถึงจะขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงปากถ้ำ ข้างบน อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ
สวยสวย ใช้ได้ใช้ได้ ฮะ ใส่สวย มันแหลมดี มันยังอันอันแหลมแหลมยังยังไม่มีคนมาหา